ไป ไป กลับ กลับ เอ้ย เอ้ย กลับเร็ว ไปนะ ไปนะ เอาไป SanMinifarm สวัสดีครับ มา พอกลับแล้วครับ 4 โมงกว่าแล้วครับเนาะ นี่กะภารกิจใกล้สิลุล่วงครับ อีกหนึ่งมื้อครับเนาะ ลมหนาวก็มาได้หลายมื้อแล้ว รอเฒ่าพ่อทรายครับ พู้น นำเก็บงัวมาก่อน พ่อฤทธิ์ไปแล้ว ขึ้นทางไปแล้วครับ พู้น พู้นครับ ของ SanMinifarm ท่านอวยครับนี่ ไล่บ่กลับอยู่นี่ หมู่บ่ทันกลับก็เสืออยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย กลับ กลับ เฮ้ย เฮ้ย แดง ไปแม่ กลับไปแม่ เสืออยู่บ้าน เอ้า เอากลับแล้วพุ่น เฮ้ย กลับได้ไหม เฮ้ย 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 กลับละหนึ่งครับ ไป ไปแล้ว เฮ้ย ท่านอวยครับนี่ นั่นน่ะท่านอวย เอ้า เฮ้ย กลับ กลับ เฮ้ย กลับ เอาได้ไหม อ่ะ อันนี้อวยแล้วครับ อ่ะ แม่แดงอวยแล้ว ไป อันนั้นเนี่ยกลับแล้วครับ เอา เริ่มแล้วครับ อ่ะ จะได้กลับแล้ว รอของน้องเอิร์ธครับ กับของพ่อทรายครับ อะไรมาอยู่เสียงแดงไกลๆ ครับ เอาพอดีไล่ทีมงานหนึ่งไปก่อนละ ของพอดีเลยล้วนๆ ไปแล้ว ของพ่อทรายในคันหน้าอีกคันหนึ่งกำลังกลับครับ รออีกครับ เฮ้ย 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 ไปเร็ว ขึ้น เฮ้ย ไปเร็ว ไป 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 ลมแฮงครับเนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องลมครับเนาะ เสียงอาจจะบ่ชัดนะ ดังโวกๆ เวกๆ ครับนะ ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศจังซี่แหละครับ ให้ได้ยินเสียงลมเนี่ย เป็นธรรมชาติที่สุดครับเนาะ กล้องก็โยกเป็นธรรมชาติที่สุดครับ <laughs> โอ้ยครับ ไป ไปเร็วเร็ว ทีมงานปล่อยเลี้ยงหลักก็อยู่ไกลๆ ครับ บ่ทันลงมาครับ แต่งัวพ่อเตี้ย งัวทำแม่ก้อมแม่ดอน ทีมงานนั่นจะเปเล่ครับ ของพ่อพันธุ์เนาะ เขาจะบ่มีปัญหาครับเนาะ ไปเป็นมาเป็นครับเนาะ มันยากอยู่กับของ SanMinifarm ปีนี้นี่เลี้ยงยากอีหลีครับเนาะ จะเป็นนำเพิ่นกินบ่เต็มที่หรือจั่งใด หรือว่างัวหลายแล้วเพิ่นไปเป็นหมู่เอง ไปเมือก็ยาก ไปไสมาไสก็ยาก บ่ค่อยอยู่ครับเนาะ ไปแต่เจ้าของ บ่ห่วงหมู่ครับ ไปแต่หมู่เจ้าของ แบบเป็นคอกเจ้าของ ไปเลยครับ ฝูงเจ้าของ บ่เข้าฝูงใหญ่ครับนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ มากินตอนนี้ครับ ไป มากินตอนนี้ ตอนกลับบ้าน บ่มีหยังให้ห่วงครับ ปกติจะมีอาหารครับ มีอาหารอยู่ในบ้าน มีฮำ หรือว่ามีหญ้าสับให้เพิ่นคือต่อครับเนาะ แต่ซุมื้อนี้บ่ได้กินหยัง บ้านก็เข้าคอกกินแต่ฟางครับ ในห้าง เอ้ย กลับเลย เลยบ่คิดว่าอยากกลับครับ ปกตินี่ 4 โมงแลงนี่ฮู้เวลาครับ ขึ้นแล้วครับเนาะ เอ้ย เอาเลย เป็นสูตรลับนะครับเนาะ ถ้าท่านใดเลี้ยงนี่ก็อยากให้งัวกลับคอกนี่ ยามแลงพยายามให้เพิ่นกินอาหารเสริมครับนะ เป็นหญ้าเป็นหยังก็ได้ ขอให้มีให้เพิ่นคิดต่อครับ เพราะว่าถึงเวลาปุ๊บนี่เพิ่นจะฮู้เวลาครับ กลับขึ้นเมือเลยครับนะ เอ้ย นี่เพิ่นบ่ได้คิดต่อ ไปมื้อใดก็ว่างเปล่า กินแต่ฟางคือเก่า เพิ่นก็บ่เมือง่ายครับ เฮ้ย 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 เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาเร็ว เอาเลย นี่ครับ เอา ถ่ายจากข้างบน ไป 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 พุ้น เอ้า ขึ้นมาแล้วครับพุ้น ทีมงานก็ไล่มาคือกันครับ มื้อวานนี่ไปค่ำกันหมดครับ เนาะ มื้อนี้ก็เลยฟ้าวแหน่จักหน่อย พุ้น พุ้น เอ้า ขึ้นแล้วครับบัดนี้ ขึ้นถนนได้แล้ว ดิ่งแล้วครับ ดิ่งแล้ว ทางหน้าไปนั่นจะเห็นของผู้ใดโน โอ้ พ่อฤทธิ์ครับ ถึงถนนแล้วครับ ที่อยู่ในนานี่เป็นของเฒ่าแม่กลมครับเนาะ แม่กลมสิอยู่อ่าวนี่มาเป็นอาทิตย์แล้วครับ บ่ไปไส งัวกลับค่ำครับ เอ้ย เอ้ย น้องเอ๋ยก็ลงมาไล่นะครับ กระสอบหยัง กระสอบปลามั้งครับ ปลาขอน เที่ยว พุ้นครับ จะชัดบ่ชัดนะแล่นนะครับพุ้น อย่าว่าทันหมู่ครับ แล่นแล้วของ SanMinifarm <coughs> ปีนี้แล่นดีครับ แข็งแรง <coughs> พุ้นครับ แข็งแรง แล่นดี แต่ว่าได้มาสองครับปีนี้ ผลผลิตมีแค่สองครับ ใน 12 ตัวครับ ความน่าจะเป็นน่าจะได้อีกจักสองแม่ครับ แต่ปีนี้บ่ได้เลยครับเนาะ น่าจะได้อยู่แค่สองครับ จริงๆ ต้องได้สี่เนาะ ปีนี้ก็ถือว่า SanMinifarm บ่ได้เลยครับเนาะ เป็นของพ่อกับแม่เพิ่นได้มาสอง เพราะว่า 12 ตัวนี่มีของ SanMinifarm เองสี่ ของพ่อกับแม่แปดเนาะ ก็เลยเป็น 12 ปีนี้บ่ได้ผลผลิตก็เป็นสี่คือเก่านะครับ เอาเด้อ ครับ น้ำก็ยังหลาย ลูกเข้าหลายจั่งซี้ครับ น้ำหลาย มีลูกเข้า มาลงตอนคลิปแรกๆ ที่มาลงก็กินนี่ครับเนาะ แต่ว่าจะบ่ได้กินโดน เพิ่นไปกินบ่อนอื่นแล้วเพิ่นก็บ่มาครับเนาะ โยกไปเลยเฮาครับ บ่ได้ไล่นะครับ แต่ว่าเห็นเฮาย่างมาเพิ่นอาจจะย้านครับ กลัว นี่ของแม่กลมครับเนาะ แม่กลม พ่อหำเนาะ นี่พ่อพันธุ์เพิ่นยังบ่ทันได้ปล่อยนะครับ สนใจ พวกดำๆ นี่ก็ 3 ปีกว่าครับนี่ พ่อพันธุ์เพิ่นบ่ดื้อครับ คุ้มฝูงเพิ่น 3 ปีกว่า สนใจติดต่อได้ครับนะ เบอร์ก็น่าจะมีอยู่ในคลิปเก่า หรือว่าถ้าสนใจก็บอกมาได้อีก เดี๋ยวติดต่อผ่านช่องอยู่ SanMinifarm จะบอกอีกเทื่อนึงก็ได้ สอบถามมาได้ครับเนาะ นี่ครับ เอาเปเล่ครับ ไปไสแล้วครับ เปเล่เฮา บ่พ้อกันครับมื้อนี้ ไอ้หนุ่มหมวกแดง วันนี้ไป กลับไปธุระอยู่บ้านครับ หัวตออกมา สายนนท์ครับ สายนนท์ไปแล้วครับ หยุดจักหน่อยครับ ให้ SanMinifarm ไปก่อน เพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้ไป ของพ่อแม่กลมจะบ่ได้ไปขวางกันครับ หยุดอยู่นี่ก่อน จักคราวก่อนครับ เนาะ อาจจะย้อนแสงหน่อยครับเนี่ย ให้เพิ่นขึ้นไปก่อน ถ้าย่างไปนี่ จะเฮ็ดให้งัวถ้าแม่กลมเพิ่นขึ้นไปนำแล้วมันจะไปซนกันครับเนาะ ถ่าอยู่นี่ก่อนจักคราวครับเนาะ ให้หมู่เพื่อนๆ ไปวิดก่อนครับ จะขึ้นไปได้ ต้องแก้กัน นี่ครับ เอาเบิ่งตัวนี้ไปก่อนละกัน นี่ครับ เอาแม่กลม โอ้ ทีมงานถึงมานำคนครับ ไป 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 พอทรายยังเหลือครับ เอิร์ดครับนะ เฮ้ย สกายแล็บเฮา ปีนี้สมบูรณ์ครับ ท้องคือกันครับ สกายแล็บ ปุ่น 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 มาเล่นกันอยู่ปุ่น ไปบ้าน ไป ไป หมากับพ่อหมาป่ะนี่ โอ้ ไปเนี่ยครับ ผมเปียกน้ำครับ หัวหน้า ไปเลย มันก็น่ะ โอ้ย หมากับขวางทางคนด้วย เปียกจนได้ครับ เฮ้ย ลงกันหน่อยจังหน่อย ไปเนี่ย ไป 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 ไปจังหน่อยเนี่ยหัวหน้า เออ อุ้งปุ้งนี่มื้อใดนี่ อุ้งปุ้งนี่ เออ ไปแน่นั่น อุ้งปุ้งนี่มื้อใด เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ ขึ้นมาข้างบนละ นี่อุ้งปุ้ง ไป หากินไป ไปก่อน ถุงหยังเอิร์ด ปลาค่อนบ่ บ่ ถุงหยัง ฮะ โอ้ ถุงน้ำเขา รุ่นนี้ใส่กระสอบเลยครับ รุ่นนี้ ถุงพายครับ แต่ว่าบ่พายครับ เป็นถุงถือครับ มันกลมมั้งครับนี่ หลงหมู่มา เขาบ่ทันกลับดอกครับหัวหน้า พ่อสายก็มานำก้นครับ ไปลัดงัว ทีมงานก็มาแล้ว เพิ่นไกลๆ เพิ่นครับเนาะ อู้ ปั่นมาอยู่ มื้อนี้ขึ้นเร็วแน่อยู่ครับมื้อนี้ ครับ เอ้า บ่ทันแล้วครับ ขึ้นทางนี้เร็วครับ ขึ้นทางใดนี่ไปอย่างเดียว ก็ไล่ขึ้นนี่ยาก ถ้าขึ้นแล้วหาวเลยครับ มีคนหยุดครับ น่าจะเป็นคอกพ่อทรายครับ พ่อทรายอยู่ข้างหน้านี่ไปบ่ได้ครับ ย้านครับนะ คอก SanMinifarm นี่ครับ นี่อยู่ข้างหลังอีก เอ้า ถูกบีบแล้วครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ไกลแล้วอยู่ข้างหลังครับ งัวมาแล้วครับ งัวมาแล้ว อ่ะ ไป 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 เอ้ย ส่วนไผส่วนมันบัด เอา เป็นคอกแล้วครับบัดนี้ แย่งละ แบ่งแล้วบัดนี้ ของ SanMinifarm ถืกไล่บัดนี้ บ่ต้องไล่บัดนี้ พ่อทรายไล่ให้แล้วบัดนี้ สำบายครับ นี่ครับ ย้านคอกนี่ครับ เฮ้ย สิพี่ไปยัง ย่างกับเฝ้าย่างตัว เฮ้ย เอามื้อนี้ส่ำนี้นะครับนะ พ้อกันส่ำนี้ซะก่อนนะครับ กับเอิร์ธเราครับนะ เอาเอิร์ธเรานะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ